สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อย Official นะผม <laughs> นี่แหละครับ การทำงาน ไปที่เก็บสีแล้วนะครับ พุ่นน่ะ พี่น้อง โอ้ยลองกล้องใหม่ครับพี่น้อง ติชมให้เด้อครับกล้องใหม่ <laughs> กล้องใหม่ครับกล้องใหม่โอ้รถแห่แล้วจะลงเขาไปน้ำนะครับ รถแห่เขาจะลงไปพร้อมนะครับเนี่ย รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดครับพี่น้อง บอสโจเอารถแห่ลงไปพร้อมเที่ยวเนี่ย รับรองดูเด็ดเผ็ดมันครับ มันอีหลีเหรอ มันกระดอกกระเดี้ยพุ่นแล้ว <laughs> โอ้ เทปูนแล้วครับนี่ก็ได้ ขอบคุณงานโดยพญบือกับป่าอำนาจครับผม คุณนะ โอ้ทีมงานเขา พี่น้อง โอ้ยดีตัวละ ขอท่าตัวละ <laughs> เนียนกิ๊บ พี่น้อง ฝากติชมหน่อยเด้อครับผม กล้องไม้เขาเป็นยังไงเนี่ย ก็คือบ่เนี่ย รถแห่เขาขึ้นแล้วรถแห่เขา ครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆเขา หลังจากที่เมื่อวานปรับแต่งดินไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเช้าก็มีแน่นิดหน่อย มื้อนี้เทปูนแล้วครับ เทปูนเลยควบคุมโดยป่าอำนาจครับพุ่นน่ะ ป่าอำนาจคุมงานเองเลยมื้อนี้ ของแท้อีหลี โอ้โดมเฮา บอสแล้วจัดให้อีหลีครับบอสกับป่าอำนาจจัดให้แบบเต็มๆเลย มองอยู่มองเช้ามองจอดหลอกจอดรถ แขกไปแท้มาผู้ใดสิไปมาแล้วมันมาแวะ มาเยี่ยมมาหา พี่น้อง ทีมงานอุบลสายันเช้าเขาก็กำลังเก็บเวทีครับผม เก็บเสร็จแล้วแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ทำงานเร็วดิ ทีมงานมาตรฐานของเพื่อนอุบลสายันเช้าครับ การันตีโดยเฮียยัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรถพี่น้อง เห็นคือจังมันโมเมนต์ลิกนี่นะ โอ้ คันมันยังสั่นอยู่ก็สิเป็นน้ำมือคนละบ่พี่น้องไงวันนี้ กล้องเพิ่นดีปานนี้ก็คันแม่นมันยังสั่นอยู่ก็สิเป็นน้ำมือมือเต้าละบาดนะ เต้าจะได้ เต้าจะได้ไปฝึกวิทยายุทธเฮ็ดมือนิ่งๆแล้วบัดเนี่ย เพราะปกติเป็นคนมือ เป็นคนนั่น อันนั้น มือบ่นิ่งปานใดเพราะว่าแกงแขนอยู่เบิดคืน เล่นเบส เอ่อ ทั้งคอใส่ทั้งคอใส่ทั้งนิ้วพี่น้อง แต่ว่าประเภทคอนี่ยังบ่ซ้ำนิ้วพี่น้อง นิ้วนี่แบบโอ้ย ตะแกรงลงสีกับบ่ทอพี่น้องบึบบับบึบบับบึบบับอยู่ ว่าแล้ว <laughs> เอาเนาะหัวม่วนกันไปพี่น้อง เอาเก็บขึ้นรถแล้ว นั่งร้านชวนนี่ โอ้เพิ่นเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยดีพี่น้อง เพิ่นมีมาตรฐานของเพิ่นเนาะ มาตรฐานอยู่มาตรฐานอยู่ ว่านะ เออ ขอท่าครับขอท่า สู้ไปครับสู้ไปเฮา อุบลราชธานี บ้านพ่อใหญ่กันใช่ตัวเนี่ย บ้านอาจารย์ผมนั่นบ้านอาจารย์ผม ตัดผมเราย่างไปถ่ายคลิปทั้งไหนบุญเหรอ ไปใดเนี่ย
เนี่ยเนี่ยที่ไปพูด
ก็แบ่งไปกับรถแห่บ่
ไม่ต่างกันเลย
เออ แต่ก็รถแห่บ่
แม่น
โอ
ไปสบายนะแอร์เย็นฉ่ำ
้ ได้สบายเลยวะไปน้ำเนี้ย ไปน้ำเนี้ย
โอ้ยนอนสบายอะตีเบาะนอนอ่ะ
เออ โอ้ท่าใช่ป่ะ
แม่งยังแม่งกันนอนสบายเลยห้องแอร์
พูดน่ะ โอ้ บัดนี้ไปฮอดมีแอร์พร้อมเสียบปลั๊กมานอนแอร์พร้อมบัดนี้ โอ้ไปรถแห่ดีกว่าเว้ย เดี๋ยวพี่น้อง รถแห่ห้องแอร์ไว้เช่น โอ้ไปจอดรถแล้วเปิดแอร์นอนอยู่ห้องนี้เนาะคือจะคักเนาะ นะรถหม้อปูนเข้ามาแล้วพี่น้อง เอาลองดู มันเทยังไงนี่รถเนี่ยนี่ สิเทไปสุดพุ่นละพี่น้องขอบเหล็กเพิ่นกั้นไว้พุ่นละ โอ้นี่แม่นี่แม่ นี่แม่โอ้ยเฮ็ดดีแท้วะ เออเว้ย เออเว้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืม เนียมกิ๊บพี่น้อง โอ้เอาแล้วครับคุณ เอาแล้วครับท่านคุณ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว รายงานสถานการณ์คือกันกับช่องอื่นครับช่องต้าวเบิร์ด อาจสิช้าแน่สิเร็วแน่ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเร็วขึ้นครับพอได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้ว สิจัดให้แบบรัวๆเลยพี่น้อง สิบ่ สิบ่บอกว่าสิได้มื้อละจักคลิปแต่ว่าสิพยายามลงตลอดทั้งวัน ถ้าบ่ยากภารกิจถ้าบ่ยากซ้อมถ้าบ่ยากมีประสอบประชุมมาบ่ยากคุยนั่นคุยนี่กันอาจารย์นักดนตรีกับทีมงาน ต้าวกับสิไทยเบิ่งตลอดครับ ตลอดทั้งวัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องต้าวเบิร์ดนะผู้ใดผู้ใดแชร์แล้วก็แชร์อีกครับ แชร์เข้าหน้าเฟซเจ้าของแชร์เข้า ไลน์เข้าหยังต่างๆเข้ากลุ่มหยังต่างๆที่พี่น้องมีแชร์ช่วยกันแชร์ช่วยกันนะครับ เอฟ ซี ต้าวเบิร์ด เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปครับผม โอ้ยบอกมาแล้วก็ยังดีใจอยู่พี่น้อง เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ ราคาเป็นหมื่น ถึงโมเมนต์ iPhone ถึงจะเป็นยี่ห้ออื่นแต่ว่าขันราคาเป็นหมื่นก็ดีใจคือเก่าครับ เฮาอั่น เพราะว่าเต้าอยู่ในจุดจุดนี้หาเงินได้ หาเงินได้ ประมาณนี้ ซื้อได้ประมาณนี้เนี่ยโอ้ย ดีใจแฮงเลยครับภาคภูมิใจแฮง บ่คิดว่าเจ้าของสิเก็บเงินได้นะความหมาย ว่าเพิ่มเงินน่ะรายได้มันมันมีมันมีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าบ่คิดว่าเจ้าของสิเก็บเงินได้ตะกี้เจ้าของใช้หลายกินหลาย เซเว่นสั่งคู่มือคู่มือตะกี้นอนอยู่โดม บัดนี้ช่วงหลังๆมาบ่เลยครับบ่สั่งบ่หยังบ่จำเป็นอีหลีบ่บ่สั่งเซเว่นบ่ซื้อบ่ลง คู่มือนี่พี่น้องแต่ปานนั้นมันก็ยังอ้วนอยู่คนก็ได้ <laughs> คนมันก็ยังอ้วนอยู่ บัดนี้หุ่นก็สิพยายามลดหุ่นบัดนี้พี่น้องขนาดเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ก็ยังเฮ็ดได้ ภาษาลดหุ่นนั้นเป็นหยังมันเฮ็ดบ่ได้เนาะ เอาลองมึงดู เทื่อละหน่อยเอาครับ ปีหนึ่งลด โลหนึ่งสองโลก็ยังดีกว่า อันเพิ่มแน่นอนครับพี่น้อง หรือสิเป็นเดือนหนึ่งลดได้ขีดสองขีดจังสิก็ยังใครกว่ามันมันเพิ่มขึ้นอยู่ สิพยายามเฮ็ดครับผม มานานลงเถอะล่ะ พูดก็ได้ หาเบิ่งแหม โอ้สิได้เบิ่งมานอกคลิปนี้ คือสิบ่ได้เบิ่งครับพี่น้องคลิปนี้ เพราะว่า รู้สึกว่า ข้าศึกจะบุกแล้วครับ รู้สึกว่าข้าศึกจะบุกเต้าแล้ว เอ้า โอเคครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สุดท้ายนี้ขอฝากงานครับวันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งสองสามครับ ซื้อบัตรจองตั๋วออนไลน์หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเด้อพี่น้องเด้อ ฝากด้วยครับ ขอบคุณสวัสดีครับ